หวัดดีหวัดดีท่านผู้ชมเรียบร้อยดีจ้า ผมก็ตามภาษาครับเมื่อเช้าผมไปขาย พระสมเด็จพระมันมาในออกดีตามที่สนามนะท่านผู้ชมนะก็เลยต้องเปลี่ยนแผนก่อนนะ ถ้าไม่ปรับแผนเลยก็อยู่ไม่ได้นะท่านผู้ชมผมก็มาหาพระที่ว่าไปนี่ผมจบตัวเลขแล้วนะชุดนี้นะ นี่ครับพวกกันได้บ้านๆมานะท่านผู้ชมเอามาดูกันนะครับ คือมันเป็นพระวัดดวงอะท่านผู้ชมนะครับเป็นพระวัดดวงนะครับ เป็นพระวัดดวงผมจบตัวเลขแล้วนะครับชุดนี้นะ เป็นพระวัดดวงครับ ชุดแบบนี้ขายที่สนามขายดีจริงๆท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับถ้าเรามัวแต่ไปเล่นเหรียญเนี่ยก็จบข่าวตอนเนี้ยผมขายยากเลยตอนนี้ เนื้อหาก็อย่างนี้ครับขายได้อยู่แล้วที่สนามนะ อันนี้ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงนะไม่ใช่ทางที่ผมถนัดอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ขายวัดดวงอยู่แล้วนะผมไม่วางสนามนะครับ ชุดนี้ขายสนามเลยนะ นี่ดูนี้ครับท่านผู้ชม ครับนี่
นั่งเล่นกับน้ำ
ไม่รู้ที่ครับเดี๋ยว เอามาดูไวๆนะครับถ้าดูช้านี่จะไม่ได้ดูพระได้ไม่เยอะนะ นี่อย่างเงี้ยที่สนามเขาชอบซื้อกันเนี่ยผมไม่รู้ทำไงแล้ว คือเราเล่นพระนี่เราเล่นที่ขายได้พอแล้วจบข่าวแล้วที่สนามนะ
เต็มที่ได้ 400
แต่เมื่อเช้านี่ผมขายดีจริงๆนะบอกให้นะนี่ ท่านผู้ชมดูนะครับ ที่สนามขายดิบขายดีเมื่อเช้าเนี่ยแย่งกันซื้อมาลงตุงนังนี่ครับเวลาผมมาขายก็มาเวลาผมมาหาพระก็ตามตลาดนั่นนะครับเยอะแยะมากมายฝั่งนู้นกำลังเลือกของกันอยู่นะ เขาเลือกเสื้อผ้ากันอยู่นะท่านผู้ชม เมื่อเช้านี่ก็โอ้ยพระสมเด็จเนี่ยซื้อกับพวกไปองค์ไม่กี่ตังค์เมื่อเช้าเขาถามที่สนามผมกาดราคาเลย เปิดไป500ต่อ300เอาตังค์มาผมบอกเลย <laughs> เห็นพี่เขาไปขายหลายพันอยู่ก็ดีใจกับเขาด้วยเขามีฝีมือนะ เราจะไปโกรธเขาไม่ได้นะเขามีฝีมือให้เขาไปนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่ค่อยได้กาดนะท่านผู้ชมนะ พี่เขาซื้อไป200-300ไปขาย 4-5,000 ก็สุดแล้วแต่ฝีมือเขานะ
ฉีก
แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญผมรู้แน่นอนนะเหรียญนะท่านผู้ชม ที่เพจนี่ไม่ออกผ้าเก๊นะถ้าเป็นเหรียญนะ
นั่งผ่านเนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นพระสมเด็จพระบ้านพระเนื้อดินอะไรก็แล้วแต่ละผมวัดดวงอย่างเดียวครับท่านผู้ชมตามคอนเซปต์ละเด้อ
มันฉีกนะ
อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับนี่เดี๋ยวผมดูให้นะ
สาม
บ้านเก่าเสาโยนะครับพี่น้อง โอ้โหครับดูเลยครับ ดูครับ เรียบร้อยดีครับท่านผู้ชม นี่ เป็นยังไงนะครับ ผมก็เอาว่าพูดง่ายๆชุดนี้ชุดมั่วมั่วเลยแหละท่านผู้ชมพูดตรงๆนะครับ
ทอง70
หลายคนถามว่าเอ๊ะไม่รู้ที่พี่ซื้อมาได้ยังไงผมก็ไม่มันคือเราซื้อไปแค่ขายได้นะท่านผู้ชมเล่นผ้ามันต้องมีเขาเรียกว่า มันต้องมีหลากหลายเล่นผ้าอยู่แบบทื่อๆไม่ได้นะท่านผู้ชมนะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะ บางอันเราไม่ทราบจริงๆนะท่านผู้ชมนะผมขายจริงๆท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าใครชอบรายการไหนแคปภาพมาสอบถามทางข้อความส่วนตัวนี่ผมไม่ส่งภาพเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ขอขายวัดดวงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็ขอขายวัดดวงเลยนะครับท่านผู้ชมกว่าจะได้แต่ละองค์นะครับ กว่าจะได้แต่ละองค์ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมนี่ สุดแล้วแต่ละครับนะหมดแล้วนะ เนี่ยชุดเนี้ยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยดีนะครับท่านผู้ชม
เอ๊ะมันเป็นไรพี่
ก็ได้เยอะเลย อันนี้ผมจบราคาแล้วแต่ว่าหางใต้นี่ก็ผมวันนี้ผมเวียนหัวด้วยนะ เวียนหัวด้วยมาจากสนามพระเรารีบวิ่งมาพวกได้ของมาเยอะเลยนะ ดูอีกรอบนึงเนี่ยผมชอบมากองค์นี้แต่ยังไม่โอ้ย
ตัวเล็ก
ขออนุญาตครับ
ต้องอ่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาต นี่ เดี๋ยวเราถ้าเราจะไปไอ้นี่พระเราจะกลัวใจนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ เนี่ยบางอย่างเนื้อบางเนื้อนี่ผมดูไม่ชอบเอาไปสนามเขาชอบ ผมก็ต้องจำนะท่านผู้ชม ผมก็ต้องจำเอาว่าเนื้อไหนที่ขายได้นะแค่นั้น องค์ไหนพิมพ์แบบไหนเนื้อแบบไหนที่เขาชอบผมก็จำแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องไปรู้เก๊แท้นะ จริงๆพี่จริงๆบางทีเราชอบเอาไปสนามไม่ชอบกันนะพี่บางทีเราแค่ว่าพวกกันเหมาติดมือมาเงี้ย ถามซื้ออย่างเงี้ยผมก็งงหมดแล้วตอนนี้ เลยจะขายได้พอแล้ว
อ๋อนั่นก็แปลว่าผมนอนเลย
นี่เรียบร้อยดีท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยว่าอีกรอบนึงค่อยดูซ้ำอีกรอบนึงนะครับ บางอันเราชอบนะเอาไปสนามก็เงียบกิ๊บอะไม่มีใครแตะเลยตั้งแต่เช้าตี 4 ตี 5ไม่มีใครจับหรอก วันอันไหนที่เราดูไม่ชอบเอานี้เท่าไหร่เอาแล้ว ผมงงเลยพระเนื้อดินแหละหรือว่าพระสมเด็จนี่นะ
พี่ไปช่างแป๊บได้ไหมเนี่ยพี่ขายของอยู่เนี่ยผมจมน้ำเงินเนี่ย
เอาไปช่างเลยแกนั่งอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก ไปตามไป ให้พวกกันไปช่างทองแล้ว พวกกันไปช่างทองแล้วให้ผมเฝ้าร้านให้อีกโอ้โห อันนี้นี่แหละครับเนื้อแบบนี้แหละครับเขาเล่นกันนะผมบอกให้เนี่ยท่านผู้ชมนี่ แต่ว่าเราก็ได้มาอย่างนี้ครับผมไม่รู้ว่าเก๊หรือแท้นะท่านผู้ชมนะ ไม่รู้เก๊แท้ก็ซื้อได้เพียงแค่จ่ายตังค์เขาก็เอาพระให้จบแล้ว <laughs> พี่น้อง เล่นพระไม่ต้องคิดมากท่านผู้ชม เล่นพระไม่ต้องคิดมากครับผมงงหมดแล้ว ข้าวก็ไม่ได้กินนะครับตอนนี้ก็มาจากสนามพระนะครับจริงๆสนามพระผมช่วงบ่ายๆผมขายดีด้วยนะ แต่ว่าผมอยากจะมาหาพระตามตลาดนัดมากกว่าครับท่านผู้ชม ดีขึ้นไหมพี่
เนี่ยเพิ่งจะเป็นนะไม่เคยเป็นเลย
พี่ความดันแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยผมเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ยผมต้องไปกินน้ำเหมือนพี่พี่กินน้ำเยอะๆให้มันเส้นเลือดมันคลายออกมาพี่ คือเส้นเลือดถ้าเลือดมันข้นไปมันจะไม่นั่นเลือดข้นแล้วมันเวียนหัว เดี๋ยวพี่นั่นพี่เขาเวียนหัวนั่งอยู่นะ อ่ะมาดูครับท่านผู้ชมดูซ้ำ อันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ผมขอเนี่ยขยายพระนะครับ ขยายให้หลายเท่าเด้อ เรียบร้อยดีครับท่านผู้ชมโอ้ทางนี้ผมไม่ได้จบตัวเลขมานะ อันนี้อยู่ข้างล่าง อันนี้อยู่ข้างล่างนะเอาวางไว้ก่อน อันนี้ก็เนื้อหาดีแต่ว่าเราไม่จบตัวเลขกันเราไม่ได้เช่ามานะพวกกันได้พระมา ผมก็จำเนื้อหาที่ว่าเขา เคยซื้อผมอ่ะนะผมจำเอานี่ อันนี้นี่โอ้โหบ้านเก่าเสาโยท่านผู้ชมดูนะ เนื้อแบบนี้แหละครับนี่ดูดิ นะครับเผื่อมีลูกค้าชอบก็ไม่ว่ากันละครับนี่ ตอนนี้ผมเริ่ม โอ้ย เริ่มจำมาแล้วว่าอันไหนขายได้ <laughs> พูดงงไปสลับไปสลับมาขออภัยด้วยพี่น้องผมหิวข้าวนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเขาเรียกว่าเกือบ18 นาฬิกาแล้ว ด้านบนบินเล็กน้อยมีบินนะครับ อ่ะวางไว้นี่ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวก็เรามัวแต่ไปกินข้าวไม่ได้ชั่วโมงนี้พระกำลังเข้าก็ต้องมานะท่านผู้ชม นี่นะครับ อ่ะวางไว้ ไปไหนนอกเจ้าของร้านเนี่ยเราปล่อยก่อนเฝ้าร้านอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใน ลึกลับซับซ้อนนะครับซ่อนเงื่อนเพื่อนงงผมก็งงครับแต่ว่าผมว่าขายได้แน่ไปสนามเลยนะ <laughs> โอเคเรื่อยๆพี่ๆถ้าเป็นเหรียญไม่ต้องห่วงนะถ้าเป็นเหรียญผมดูแท้เลยบางอันนะ ถ้าเป็นเหรียญไม่ต้องวัดดวงที่เพจผมนะท่านผู้ชม เราดูแท้แน่นอนเหรียญวันนี้ผมขายเหรียญไปหลายตังค์ แต่ว่านี่ก็วัดดวงนะครับ เอาวางไว้ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยนะเนื้อดำๆท่านผู้ชมดู ดูจะพี่น้องโอ้ยเนาะ พี่ๆเขาหลายคนมานะโอ้นี่หน้าวัดนะพี่น้องนะหน้าวัด นี่ผมอยู่หน้าวัดนะตอนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละเหลี่ยมเก่าๆแบบนี้แหละ จะได้เงินบ่เอาลองเบิ่ง อ่ะมาวางไว้ เหลือเวลาอีกแค่ไม่นาน นะครับ นี่ เรียบร้อยดีนายครับมันจบแล้วล่ะอย่างเงี้ย นะท่านผู้ชมดู เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะพี่น้องรับรองจบคลิปแน่นอนอีกนาทีกว่า อันนี้ก็อะไรไม่รู้ดำๆนี่ท่านผู้ชม นี่ขายอย่างเดียวครับจะเก๊จะแท้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมากครับ เอาไปขายสนามขายได้แน่นอนแบบนี้มีคนชอบเด้อ บางทีเหรียญเราดูแท้บางทีเอาไปขายขายไม่ได้มีท่านผู้ชมนี่ก็ปิดตาเนี่ย เนื้อหาแบบนี้แหละนะครับไม่รู้เก่าจริงเก่าปลอมไม่รู้พิมพ์ไหนออกวัดไหนผมไม่ทราบหรอกนะ โอเคนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ท่านอย่าลืมนะท่านผู้ชมเด้อส่งกำลังใจง่ายเพียงแค่ว่าท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพ เวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมทุกท่านแหละครับนะ อันไหนพูด เข้าหูท่านพูดให้ท่านกินข้าว อร่อยนอนหลับฝันดีก็ขอบคุณมากนะครับอันไหนที่พูดไปแล้วก็ไม่ถ้อยถูกใจก็ขออภัยด้วยพี่น้องนะครับการทำคลิปก็ต้องมีเอกลักษณ์มีสไตล์ของแต่ละคนนะท่านผู้ชมนะ เราไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครนะครับ นี่นะครับ นี่โอเคครับ ของผมจะเป็นคนสไตล์พูดเข้าใจง่ายครับชัดเจนนะครับ ฟังชัดนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ชัดเจนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ทราบที่อ้าววางไว้ก่อนนี่ครับ นี่โอ้โหครับเนื้อแบบนี้แหละ เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นเนื้อแบบนี้แหละเขาซื้อกันเนี่ย ผมว่าผ่านแน่นอนละ <laughs> ผ่านหรือไม่ถามใจท่านดูแหละครับท่านผู้ชมบ้านเก่าและเสาโยจบปะ ว่าจบราคาดิ นักลายไปไหน นักลายไปไหน
2 กำกัว
2 กรัมบ่หาเปล่า ข้อ2 กรัมสิ ฮะ 2.1 อะ ฮะ
ประมาณสอง
1 จุดกว่าเปล่าเพื่อน
นี่มันหัวนี่
แกดูแล้วเหรอ เขาเอาทองไปชั่งนะเมื่อกี้นะท่านผู้ชมนะแกไปจริงมาอย่างไร
เราต่อ2,600
ชั่งมาแล้วเหรอ ก็ไปยุ่งนะอย่าให้แกจบก่อน ผมก็ไม่ค่อยอยากไอ้นี้เท่าไหร่เพราะผมไม่นั่นโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหบ้านเก่าเสาโยผมว่าผมขายได้แน่นอนนะแบบนี้นะ
อยู่อีกเหรอ
บ้านเก่าเสาโยเสียโอ้โหไปกินข้าวไม่ซื้ออะไรมาฝากก็จะมีแรงหรือวะเนี่ยมา นี่ครับ ลูกค้ามารับพระด้วยนะท่านผู้ชม นี่อันนี้ผมไม่ทราบที่นะผมชอบมากนะองค์นี้นะเนื้อหา หน้าตาชัดๆนะ อ่ะอันนี้จะเป็น โอ้โหท่านผู้ชมดูจะหมดเวลาแล้วอ่ะเร็วๆจะได้ดูชัดๆอ่ะท่านผู้ชมดู มีมุมมีทางกันผมจัดให้แล้วโอ้ยพี่น้องเลย ไปแต่ได้เงินหลายมาเขา ในสนามเลยแล้วแต่จะการราคานะเมื่อเช้าผมการราคาไปเยอะเลยนะท่านผู้ชม เอาโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ